Metabolic syndrome กับโรคอ้วน รู้ลึก รู้จริง พร้อมดูแลผู้ป่วยได้อย่างรอบด้าน ก่อนฟังอย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดคอร์สเรียนดีๆ ที่อยากแนะนำนะคะ รู้หรือไม่ Metabolic syndrome และโรคอ้วนไม่ใช่แค่ปัญหาน้ำหนักเกิน แต่คือสัญญาณเตือนของโรคเรื้อรังร้ายแรง ทั้งเบาหวาน ความดัน ไขมันในเลือดสูง และโรคหัวใจ MDCU MedUMORE พาคุณเจาะลึกตั้งแต่สาเหตุ กลไกของโรคในคอร์ส Metabolic Syndrome and Obesity จากผู้เชี่ยวชาญด้านต่อมไร้ท่อและเมตาบอลิซึม ครอบคลุมทั้งการประเมินความเสี่ยง การเลือกแผนการรักษาที่เหมาะสม รวมถึงกลยุทธ์การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อป้องกันและควบคุมโรค
กราฟแสดงให้เห็นนะคะว่าอัตราการเกิดของโรคอ้วนในทั่วโลกเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็เข้าใกล้เคียงปี สองพันยี่สิบห้า แล้ว ปี สองพันสามสิบ เนี่ยอัตราโรคอ้วนก็ยังเพิ่มขึ้นในเรทที่น่าตกใจอยู่ค่ะ
สมัครเรียนง่ายๆ เพียงคลิกลิงก์เพื่อรับชมแพลตฟอร์มได้เลยค่ะ เพราะเราคือ MDCU MedUMORE องค์ความรู้ทางการแพทย์ไร้ขีดจำกัด